มาดูที่ความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีต่อเรื่องนี้กันก่อนนะคะ นายกเศรษฐาทวีสินค่ะก็พูดถึงกรณีที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยสสบัญชีรายชื่อแล้วก็ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลหารือกับทูต18 ประเทศถึงคดีการยุบพรรคจนหลายฝ่ายนะเขากังวลว่าจะเป็นการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมของไทยหรือไม่นะคะนายกบอกแบบนี้ก่อนอื่นต้องบอกว่าตนไม่ทราบนะว่ามีการคุยกันเรื่องนี้หรือเปล่าเพราะมีการพบกันแต่ไม่ได้ทราบเนื้อหาว่ามีการคุยอะไรกันบ้างแต่กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยค่ะส่วนตัวคิดว่าทั้ง 18 ประเทศระบบยุติธรรมและระบบการบริหารแยกจากกันชัดเจนฝ่ายบริหารไม่มีสิทธิ์ไปก้าวก่ายกับกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วและกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นกลางและสากลนะได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายค่ะไปฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีในเรื่องนี้กันค่ะ
ในประเทศทั้ง 18 ประเทศเนี่ยการเรื่องระบบยุติธรรมกับระบบการบริหารก็แยกชัดเจน ฝ่ายบริหารก็ไม่มีสิทธิ์ ไปก้าวก่าย กับกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วนะครับ แล้วกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยก็เป็นกลางแล้วก็เป็นสากล แล้วก็ได้รับความยอมรับจากทุกๆฝ่ายอยู่แล้วนะผมคงพูดในแทนตัวแทนท่านอื่นไม่ได้แต่ในส่วนตัวผมเองผมมีความเคารพในกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วท่านผู้สื่อข่าวคงทราบไม่ว่าจะกรณีของผมเองซึ่งผมเข้ามา เป็นนายกรัฐมนตรีผมก็มาบริหารราชการแผ่นดินแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีประเด็นมีผู้ร้องเรียนก็เป็นหน้าที่เราที่เราต้องแจ้งไปที่ ระบบยุติธรรมแล้วก็คอยการตัดสิน นะครับของผมเองก็อย่างที่บอกว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมก็ยื่นไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับก็คอยวันตัดสินวันที่ 14 ใช่ไหมครับดังนั้นผมว่าไม่มีการไปคุยอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ครับในส่วนตัวคุณเศรษฐาเองยังระบุนะครับว่าในส่วนคดีของตนเองเนี่ยก็ไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกับใครทั้งสิ้นและประเทศของเราก็เป็นเอกราชแต่ก็ต้องให้เกียรติกับทางนั้นเขาเหมือนกันผมไม่ได้ทราบว่ารายละเอียดการพูดคุยสนทนามีเรื่องอะไรกันบ้างครับผู้สื่อข่าวยังถามต่อนะฮะว่าขณะเดียวกันก็มีความกังวลเนื้อหาในหนังสือของกระทรวงการต่างประเทศที่ชี้แจงต่อองค์การสหประชาชาติหรือ UN เมื่อแปลเป็นภาษาไทยแล้วมีเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรงเกี่ยวกับคดีการยุบพรรคก้าวไกลครับซึ่งเรื่องนี้นายเศรษฐากล่าวนะครับว่าต้องเรียนอย่างนี้ว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวโยงกันในเรื่องนี้กระทรวงการต่างประเทศก็ต้องมีการชี้แจงไปยัง UN ส่วนการแปลก็คงต้องขอให้กระทรวงการต่างประเทศมาชี้แจงดีกว่าว่าแปลไปว่าอะไรแต่จุดยืนของเราเราไม่ก้าวก่ายระบบตุลาการอยู่แล้วขออภัยครับและเราก็จะไม่ยอมให้ใครมาก้าวก่ายระบบตุลาการของเราและเชื่อว่ากระทรวงการต่างประเทศจะมีการชี้แจงในช่วงบ่ายวันเดียวกันนี้ครับด้านของคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะฮะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่คุณพิธานะครับเป็นเขาเรียกว่าหารือกับทูต18ประเทศถึงการยุบพรรคก้าวไกลนะครับว่าเป็นการชักศึกเข้าบ้านหรือไม่นะครับประเด็นนี้คุณภูมิธรรมย้ำนะฮะว่าเราเนี่ยก็ไม่ทราบว่านายพิธาไปคุยเรื่องอะไรตนเชื่อว่าทูตที่เป็นตัวแทนของรัฐบาลต่างๆไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับกิจการทางการเมืองในประเทศอยู่แล้ว อาจจะเป็นการหารือทั่วไปก็ได้สำหรับตนเวลาเจอกับทูตหรือรัฐมนตรีต่างประเทศเมื่อวานก็เพิ่งคุยออนไลน์นะครับกับรัฐมนตรีการค้าของประเทศสิงคโปร์ไปเดือนนี้ก็จะมีการเดินทางไปคาซัคสถานดังนั้นการพูดคุยระหว่างกันของนักการเมืองเนี่ยรัฐบาลหรือฝ่ายค้านนักการทูตหรือผู้แทนต่างประเทศก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเมื่อถามว่าทางสหรัฐอเมริกาล่ะมีตัวแทนออกมาแสดงความเป็นห่วงเรื่องของการยุบพรรคการเมืองรัฐบาลควรมีท่าทียืนยันในกระบวนการยุติธรรมของเราอย่างไรบ้างเพื่อไม่ให้เกิดการแทรกแซงนะคะคุณภูมิธรรมก็บอกว่าเราต้องเคารพกระบวนการยุติธรรมตนไม่เชื่อหรอกจะมีต่างประเทศเนี่ยแทรกแซงเพราะอำนาจอธิปไตยมันเป็นของเราเพราะฉะนั้นวันนี้ให้กระบวนการยุติธรรมของเราค่ะได้ทำไปตามครรลองก่อนคิดว่าก็ต้องมีการเคารพกันนะคะปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมทำหน้าที่อย่างเต็มที่ค่ะอีกท่านหนึ่งค่ะคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็กล่าวถึงสถานการณ์การเมืองในช่วงเดือนสิงหาคมมองเรื่องนี้อย่างไรเพราะมีทั้งเรื่องของก้าวไกลก็ดีเรื่องของนายกเศรษฐาก็ดีที่เกี่ยวกับศาลคำพิพากษาอะไรประมาณนี้นะคะเสียหนูค่ะคุณอนุทินก็บอกว่าก็ไม่เห็นต้องให้ความเห็นอะไรเลยเดี๋ยวพูดไปพูดมาจะไปก้าวล่วงอันนี้จะวุ่นเลยนะละเมิดอำนาจศาลมันไม่ได้ส่วนกรณีที่คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลออกมาระบุว่าพรรคร่วมรัฐบาลมีความพยายามจะดึงสสพรรคก้าวไกลไปร่วมด้วยนั้นคุณอนุทินก็บอกเลยว่าอ้าวเหรอแต่ไม่ใช่พรรคตนนะไม่ใช่พรรคภูมิใจไทยค่ะ
ครับทางด้านของคุณพริศวัชรศิลป์นะครับสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลครับมีการกล่าวถึงเรื่องของกระแสวิพากษ์วิจารณ์กรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลครับมีภาพถ่ายร่วมกับทูตต่างประเทศและมีข้อมูลว่าจะเชิญทูตต่างประเทศเนี่ย18 ประเทศมาร่วมฟังการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในคดียุบพรรคนะครับว่าเรื่องของการดึงทูต18 ประเทศนั้นนะฮะเรื่องนี้ทางก้าวไกลยืนยันว่าไม่ตรงกับข้อเท็จจริงครับแต่มี3ประเด็นที่ตนมองว่านายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ไปสอดคล้องกับข้อเท็จจริงประการแรกก็คือขอยืนยันว่านะฮะคุณไอติมยืนยันว่าการพูดคุยการรับประทานอาหารระหว่างเอกอัครราชทูตตัวแทนสถานทูตกับฝ่ายการเมืองรัฐบาลและฝ่ายค้านถือเป็นเรื่องปกติครับส่วนของนายพิธาเนี่ยมีการเชิญจากสถานทูตไปนะครับประการที่2หากมองถึงการแสดงออกของตัวแทนสถานทูตเนี่ยตนก็ยังไม่เห็นข้อความใดที่เข้าข่ายแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมของไทยซึ่งเรื่องนี้นายภูมิธรรมก็ได้แสดงความเห็นคล้ายกันนะครับส่วนประเด็นสุดท้ายฮะตนคิดรัฐบาลก็น่าจะเห็นตรงกันว่านะครับท้ายที่สุดแล้วโลกที่มีการเชื่อมโยงกันหลายประเทศมุมมองที่ต่างชาติมองยังประเทศไทยจะมีผลกระทบต่อการแสวงหาความร่วมมือไม่เป็นเรื่องของการค้าการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนระดับสากลและโอกาสของไทยครับที่จะมีโอกาสในเวทีโลกเช่นการเป็นสมาชิกของคณะมนตรีเพื่อสิทธิขออภัยครับเพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเป็นต้นครับเดี๋ยวไปฟังเสียงการให้สัมภาษณ์ของคุณไอติมครับ
คืนนี้ต้องชี้แจงข้อเท็จจริงก่อนนะครับเมื่อกี้คำถามใช้คำว่าดึงทูต 18 ประเทศอันนี้ก็ต้องชี้แจงว่าไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะครับแต่ผมคิดว่ามันมี3ประเด็นซึ่งผมก็เห็นว่าทางตัวแทนรัฐบาลเองรวมถึงท่านรองนายกภูมิธรรมก็ได้ให้สัมภาษณ์ไปซึ่งก็น่าจะสอดคล้องกับข้อเท็จจริงนะครับประการที่1เนี่ยก็ต้องยืนยันว่าการพูดคุยระหว่าง เอกอัครราชทูตนะครับหรือว่าตัวแทนสถานทูตกับฝ่ายการเมืองไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลฝ่ายค้านเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยปกติมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ การรับประทานอาหารร่วมกันนะครับที่มีภาพปรากฏมาระหว่างคุณพิธากับตัวแทนทูตจาก 18 ประเทศนะครับก็เป็นหนึ่งใน บทสนทนาหรือว่าหนึ่งในประชุมที่เกิดขึ้นกันโดยปกติระหว่างตัวแทนทูตกับตัวแทนฝ่ายการเมืองนะครับแล้วก็สำหรับภาพนั้นแล้วก็ประชุมนั้นเป็นการเจาะจงเนี่ยก็เกิดขึ้นจากการที่ทูตนั้นเป็นการเชิญคุณพิธาไปนะครับก็ไม่ได้เป็นการที่คุณพิธาไปเชิญใครมาแต่อย่างใดนะครับดังนั้นประเด็นที่1ก็ต้องยืนยันว่าการพบปะพูดคุยกันระหว่างตัวแทนของสถานทูตกับตัวแทนฝ่ายการเมืองทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดแล้วก็อันนี้ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ทางรองนายกภูมิธรรมก็ยืนยันเช่นนั้นครับประการที่2เนี่ยถ้าไปดูการแสดงออก ของตัวแทนสถานทูตนะครับผมก็ยังไม่ได้เห็นข้อความใดนะครับที่เป็นไปในลักษณะที่ จะเข้าข่ายการมาแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยนะครับแล้วก็จริงๆนี้ทางรองนายกภูมิธรรมก็ให้ความเห็นในลักษณะคล้ายกัน
เราพยายามอยากให้ครบทุกด้านนะคะทางด้านของนายกก็ดีด้านของพรรคก้าวไกลก็ดีเขาจะได้ชี้แจงว่าเอ๊ะตกลงมันเป็นยังไงกันแน่
ครับ ครับ